พี่น้องมื้อนี้เข้าป่ามาหาเห็ดกัน เบิ่งนักล่าเห็ดเด้อจ้า นักล่าเห็ดทั้งหลายบ่รู้ว่าสิได้จักดอก มาซอยลุยลุ้นกันเด้อจ้า มันนักล่า
ได้ดอกเดียว
<laughs> ได้ดอกเดียว นักล่าเห็ดจ้า มากันเป็น เป็นสิบ
นะ ดอกเดียว
<laughs> นักล่าเห็ด
น่ารักดอก
นักล่าเห็ด
ฮะ
นี่อีกจ้าเห็ด นี่ดึงขึ้นเลย
นี่นะคะ
ดึงขึ้น <laughs> อืม
อืม
มันวิชาหมกอยู่พยายามจะคุยมันหา
เอาคนไทยอยู่พุ่นคนเก็บอยู่พี่ นะคุณนะ
เอาเอามั่งดิเอา
ไม่ เลย
เอาปลาถ่ายตัว
อุ้ย
เฮ้ย
สวยงาม
จะเป็นเป็นป่าเออ
นี่จ้า
แต่ ความเป็นจริงแล้วมันหายากมาก อ่ะ
พี่น้องคอยพ่อเห็ดละโงก มันบานแล้ว แต่ว่ายังงามอยู่ ใกล้ๆชมกันใกล้ๆ <laughs> ฟินอะ นานจะเจอ
สวยงาม
เดินสามร้อยกิโล
อุ้ย ขาหลุด
ขาหลุดไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี
โอ้
่
ย
โอ้
มันกรอบมากเลย
ฝนมันโดนฝนไงฮะ
อันนี้ตัดทิ้งเลย
แต่ทิ้งแต่ทิ้งเลยพี่ ไม่ต้องเอาหรอก ทิ้งเลย
เอาไว้เป็นเชื้อ
ใช่ไม่เป็นเชื้อ <laughs> พี่อ้อมเห็ดละโงกพี่อ้อม เราพูดอยู่เมื่อกี้ ขอเจอเห็ดละโงกหน่อย เห็ดละโงก
หมดแล้วนะคะ
<laughs>
เออ
อุ้ย นี่อีกจ้าหนึ่งดอก
เฮ้ยกินได้บ่
เอากิน <laughs> กินได้หรือเปล่า
ยังสวย
เห็ดละโงกจ้า เห็ดละโงกแดง นี่
อืมยังสวยเลยอ่ะ
อู้นี่อีกดอกนึง นี่อีกดอกนึงเพิ่นลี่อยู่แหม
อ๋อ
เพิ่นลี่ นี
อื่ ม สวยสวย
อู้นี่อีกดอกนึงจ้า
ยิ้มไม่เละอืม
เกือบไม่เห็นอ่ะ
อืม
ว้าว สวยงามค่ะ พี่น้องพ่อเห็ดพึ่ง
โอ้ยไม่ใช่เห็ดเมา
ใช่เห็ดนี้กินได้ กินได้ได้นี่ค่ะ นี่
โอ้โห งามเบอร์
งามบ่คะ พี่น้องคอยพ่อเห็ด มันหลีอยู่นี่ เห็ดนี่อย่างเนาะ โอ้ยดอกไงโอ้ยออกไรได้ดีนี่ เห็ดผึ่งจ้า เห็ดผึ่งแต่ว่ามันเฒ่าแล้วแหม่
เออ
โอ้ยเสียดายแท้
ป้านี่ก็
พี่น้องพ่อเห็ดละโงกอีกแล้ว มื่อนี้มันเห็ดละโงกนี่นี่
นี่เห็ดผึ้งเห็ดอะไรนี่
เก็บวัฒนัดจ้ะ
อืม
เย้ได้สองดอก อ่านไปเก็บมาจากไหนนะดอกมาเลอะเลย <laughs> เก่งจังเลย เดินกันเป็นแถวเป็นแนวจ้ะ นักล่าเห็ดจ้านักล่าเห็ด จักสีล่าเห็ด จักสีได้บ่เห็ดนะนักล่าเห็ด
ป่านคนเดียวได้หลายแต่ว่า
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วในป่านี้ก็มีเห็ดนะ
นักล่าเห็ด
เออเป็นรถ
เห็ดอย่างเนาะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อกินได้บ่ อุตส่าห์ดีใจที่พ่อ ว้ายเห็ดผึ้งกินได้กินได้
ใช่อีกแหละ
<laughs> พ่ออีกแล้วจ้าเพิ่นลีอยู่ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง อุ้ยงาม พ่ออีกแล้วจ้า เห็ดผึ้ง อุ้ยคุณอีกดอกนึง อ๋อมนป้าเอาจ้ะ <laughs> อ้ายสองดอก เห็ดอย่างพี่น้องเนี่ย มันคือหน้าตาเป็นจังซี่ เบิ่งดิ อ๋อมันก็ก็เห็ดหนึ่งอีกหนึ่งชนิด ที่กินได้ เห็ดอีหยังฮะ
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งอีหยังอันนี้อีกอันนึง
เห็ดผึ้งเขา
มันมันเป็นเหมือนตะข่าย
เออมัน
เห็ดผึ้งดางแหอร่อย
เหรอ
เห็ด
อันนี้คือราชาของเห็ดผึ้งอร่อยที่สุด
ว้าว อีหลีเตี้ย
ใช่
ว้าวโอ้โห พออีกแล้วจ้า สีแดงลูกนิโกชอบ <laughs> งามจ้างาม พี่น้องพ่อเห็ดอีกแล้ว บุกป่าฟ้าดงเอาจ้ะ ว้า <laughs> นี่น้อง พออีกแล้วจ้า
นี่นี่นี่ลูกปลาวาแล้วนี่นี่
ดอกดอกนึง
โอ้ยนู่นอีกดอก
นี่อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกน้อยตะมุตะมิ <laughs> ได้หลายดอกแล้วที่นี่
วาสนาของฉันก็จะเจอแต่ดอกน้อย
นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกน้อย อีกดอกหนึ่งจ้า โอ้โดนแทะไปครึ่งหนึ่ง อ่าเห็ดผึ่งจ้า โอ้โหมีหอย นี่อีกดอกหนึ่งจ้า
อืม โอ้ยสวยเลยนะสีแดงสวยอะ
<laughs> สวย
สวยมาก
โอ้นี่อีกดอกหนึ่ง อะไรใดดี เห็ดผึ้ง งามงาม
อืม
เย้พออีกแล้วจ้า เอาขึ้นดึงบ่ขึ้น
เดินมาแล้วนะหันกลับไปปุ๊บเห็นเลย
โอ้ยเห็ดเมาบ่นี่ฮึ หลี่อยู่เพิ่นหลี่อยู่
ไว้นี่เหรอนี่ไงวะเนี่ย
พี่น้องเห็ดอีหยังนี่
นะ
คือดอกใหญ่แท้ แม่นเห็ดละโงกบ่ค่ะ
ดอกโอ้โหนั่นดอกใหญ่
ว้าย <laughs> หักซ้ำ เออน่าจะเป็นเห็ดละโงกอะเนาะ
โอ้ยดอกมันเริ่มมาเทิม
พี่น้อง มันมาพอเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งหยังนี่ งามค่ะ ผาดสายตาคนได้จังไดนี่ฮะ นี่ที่โล่งเลย อ้าวเห็ดขาก่อน
บาด
ยังงาม
นกยุงนกยุง จักดอก
โอ้ยเมื่อยแลนมาเมื่อกี้นี่ สองดอกยังใหญ่เลย น้องก้าวพิชิตเห็ด พออีกแล้วจ้า พออีกแล้วจ้า เห็ดผึ่งอหย่างน้าแบบนี้นี่คือ สวยงามตามท้องเรื่อง พี่น้องพ่อเห็ดผึ่งเอาดอกหน่อยก็ติดมาน้ำ นี่อีกกลุ่มหนึ่งจ้า เห็ดผึ่งอีหยังเนาะจังสิ เห็ดผึ่งหยังเก่า
ผึ้งเทียน
ผึ่งเทียน อุ้ยโอ้โอ้เทียนอีหลีละลายเหรอ
น้าสิริกาเห็น
เฮ็ดหยังน้อนี่
เอาแล้วลูกชายกลับไปแล้ว
ไม่มีม้าไวไปขี่ดูรถ
สรุปเฮ็ดที่หาได้เด้อจ้า หลายๆคนหารวมกัน
ไม่ได้เยอะ
นี่ได้คนละนิดละหน่อย
ได้เยอะ
ก็ถือว่าได้หลายอยู่เด้ค่ะ
เต็ม
เต็มอะไร สังเกตแล้วผู้เดินตามหลังไอ้ปานะได้หลายกว่าหมู่
เออ ได้เป็นถุง